จัดไปหนึ่งหลอด ไล่ลม จัดมาเลิฟเบิร์ด มาใกล้ๆหน่อยค่ะ มาใกล้หน่อยค่ะ
พูดมาก
หนูเลิฟเบิร์ดมาเนี่ยไอ้หนูเลิฟเบิร์ด
นี่สูตรที่ใช่สไตล์วิน อยากแชร์ให้ทุกคนดื่มทุกวัน
โตขึ้นจากวันนั้นมาก ไม่รู้กี่วัน <laughs> จากคลิปแรก กินง่ายขึ้นเยอะเลยตอนนี้
รังนกแท้สีเหลืองทองจากถ้ำธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สกอตรังนกแท้โรยัลโกลด์น้ำตาลศูนย์เปอร์เซ็นต์
ปล่อยปี ปล่อย ค่อยๆกดช้าๆกดช้าๆ
ก็แต่ต๊อกต๊อกอืมเดี๋ยวเรียกชื่อก็ไม่มาหรอก
กดช้าๆ กดช้าๆ กดช้าๆ
มาแล้ว
คือเร็วขึ้น กดช้าๆ
ใช้แล้วติดจริงก็โซคิงใช้
พุงยังไม่ตึงมาก เป็นแบบพอดีก็สามซีซีพอดีหลอดนี้ หมด เรียบร้อย ดูสี
เป็นนกเผือก
เริ่มผิวเริ่มมีสีแล้วเป็นพาย น่าจะพายม่วงนะ
เผือก ดูไงก็สีขาว
เผือก แล้ว บ๊ายบาย